ความเดิมตอนที่แล้วนะครับ อยู่รอดได้ครบ สี่สิบ วันใน ninety-nine in the Forest นะครับ ผมตายครับตอนนี้ โอ้โหถึงกับท้อทีเดียวครับ เมื่อกี้ผมเผลอปิดโทรศัพท์ทุกคน ไม่เป็นไรครับ รอเพื่อนผมมาชุบทุกคน มามาเพื่อนผมมาชุบแล้วครับ เก็บ เก็บ ทุกอย่างคือของผมครับ ทุกอย่างคือของผม เท้ากระต่ายเท้ากระต่าย เราต้องหาเท้ากระต่าย คือยิงเลย เอาผมยิงเล่นทำไมล่ะ เราจะมาช่วยไอ้นี่กันเลยครับมาช่วยยังไง
เดี๋ยวเองช่วย
โดดขึ้นโดดขึ้นเดี๋ยวครับปล่อยให้เกาะอยู่งั้นก่อนครับ ยังไงกระต่ายยิงเลย ช้ากระต่ายไม่มีกินเนื้อสดโชว์ไปหนึ่ง อืม อยู่บ้านครับ ที่ที่ทำให้เราเลเวลสี่นะครับ เออวันที่สี่สิบนะครับ ก็คือ ช่วยเด็กเยอะๆใช่ไหมครับทุกคน นะครับผมจะช่วยเด็กคนสุดท้ายครับ โคอาล่าคิดครับ ตรงไปฝั่งนี้พันห้าร้อยเมตรครับ จะเจออุปสรรคอันโหดร้ายนะครับผม โอ้โหแป๊บนึงนะครับคนเข้าไปช่วยนะครับ กล่องมันล่อตาล่อใจนะครับทุกคนครับ โอเคครับ ไม่ล่อตาไม่ล่อใจครับ ไปกันต่อทุกคน ตรงไปครับ ตรงไป เออมาทุกคน ตรงมาเรื่อยๆครับ ตรงมาเรื่อยๆใกล้เจอโคอาล่าคิดหรือยังเนี่ยทุกคน
แล้วมึงก็ไปช่วยไป ก็ไป
โอ้ยผมจะได้ช่วยไหมเนี่ยทุกคน มันใช่ทางนี้ไหมเนี่ย ลืมไปครับ ไฟเลยกองไฟยังเลเวลไม่พร้อมครับ
ถูกแล้ว
มันก็เลเวลหกแล้วนี่ ไปผมหาไม่เจอ เดี๋ยวผมกลับบ้านไปช่วยเพื่อนก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวเพื่อนจะโดนซะอย่างสุดดี เดี๋ยวให้เปิดครับ
ตอนนี้กูเจอกวางตาแดง
ไปช่วยเพื่อนก่อนครับไปช่วยเพื่อน ไปครับซิ่งซิ่งซิ่ง ซิ่งเลยซิ่งเลย โอ้โหหมีตายแน่ๆผมตายแน่ๆ เร็วๆเลยครับซิ่งเลยครับซิ่งเลยจังหวะนี้ต้องมีซิ่งแล้วแหละ ฮึบฮึบฮึบไปไปบอครับพี่กี้บอครับไปต่อไปต่อ โอ้โหกวางตาแดงครับได้เวลาตายโอชาของผมแล้วแล้วผมยังไงครับผมกินผมวิ่งเข้ามาทันเป็นไงฮะกวางตาแดงก็ไม่ได้สำคัญนะ มาเลย ไม่กลัวแค่นี้ จิ๊บจิ๊บครับผม มานี่ครับมานี่ เชียบ มากินข้าวก่อนครับกินข้าว งำ งำ
นี่กูไปจากไหนนี่
ฟืบ น้ำมันใส่ไปหน่อย นี่คืออะไรทุกคน เป็นตามเส้นนะ อึบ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  อึบอึบนี่ไง อึบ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  มาครับไป จะออกเดินทางนะครับผม โอ้โหเสียงม้าอันอันเก่าอันเดิมครับ
เจอคนชุบ
ผมอยากรู้ถ้าผมกินอันนี้เราไปแล้วผีผมจะ
ไอ้กาย
เสียงดัง
กูเจอคนที่ต้องการความช่วยเหลือ
ไหน
ก็กูจะขึ้นไปช่วยมันยังไงอะกาย ไอ้กายทางนี้ทาง
นี่มันรอตรงนั้นแหละกูไปหา ไปอัพไปซื้อนี่ก่อน โอ้ทุกคน โอ้โหไม่เอาแล้วเนี่ยผมกลับบ้านก่อน ไปซื้อบันไดครับ จะให้เพื่อนผมมาที่มาร์กนะครับผมจะกลับบ้านไปซื้อก่อน ทางไกลเหลือหลายครับทุกคนครับ มาครับมาครับกลับบ้านมาแล้ว นี่ไงอยู่นี่อยู่นี่ มาแล้วครับทุกคนครับ ฟืบ อ้าวคลิปเป่งครับตังไม่พอ ตายแล้วครับทุกคนตายแล้ว เอามันได้ออกอันนี้ก็ไม่ได้ ผมจะไปลองลองโกงเกมโดดขึ้นไปดูครับทุกคน คนเขาจะโดดเข้าไปได้ป่ะครับ ผมว่าอาจจะได้
ตรงปราสาทเพชรมีเงิน
โอเคโอเคโอเค มาครับมา พอดีเลยทุกคนผมจะเปิดกล่องแดงผมต้องการเกาะ เอา เลยครับผม ฟึบยิงไปหนึ่ง ฟึบ ยิงไปหนึ่ง จบยังครับจบแล้ว เก็บเงินไปด้วยครับ เผื่อต้องยามจำเป็นครับ โอเคครับ อ่า ติดครับติดใจได้แค่มองครับ ครับ กระโดดยิงสเต็ปโหดครับ เรียบมาครับ วิ่งลงมาก่อนครับ เอามีคนติดใจได้แค่มองทุกคน ติดตองได้ทั้งใจ ดีครับใครผมซิ่งผมขอเปิดกล่องแดง
รถขอเปิดเผย
ขอเปิด
ขอเปิดผี ที่ไหนบอกเลยของกองแดงกองแดงกองแดงแดงก็เป็นคนบอกเลย
มาครับได้อะไรครับ ได้เรื่อยครับเอาให้เพื่อนผมไปครับผมอยากได้กล่องแดงเอ้ย
ไม่เป็นไรมึงเอาไปดิมึงไม่อยากตัดไม้มึงไม่ช่วย
มาครับเรื่อยๆเลยครับ ของดีครับผม
เราขออีกหนึ่งชิ้น
โอ้
ฟัง ไม่โห
ทำไม
มันมีชิ้นที่ได้
อืม ไปกันครับทุกคน กลับบ้าน
ใช่มึงอยากลืม ไปซื้อบันไดมา
ไปครับผมซิ่งก่อน ซิ่งเลย ผมได้เลื่อยสุดโหดแล้ว เสียงดุมากเลยครับทุกคนครับ มา โอ้โหทุกคน เสียงโคตรโหดอะ มา โอ้ยโอ้ยกระตุกกระตุกเล็กน้อยครับกระตุกเล็กน้อยถึงปานกลาง โอเค มาครับ
เอาจริงนะว่ากูจะทำ
มาครับทุกคน ปึ๊บ
กูกลับไปแล้วด้วยกาย
อยู่ไหนอะเอาไอ้ รถซิ่งยามาฮ่าผมอยู่ไหนอะ
มึงลืมไปที่ปราสาทเพชรหรือเปล่า
ไม่เป็นไรครับผมซื้อใหม่เลยผมรวย มาเลยรถซิ่งยามาฮ่าผมมาแล้ว มาครับมา โอ้โหจังหวะนี้ครับ รถโคตรซิ่งครับทุกคน รถซิ่งยามาฮ่าผมเนี่ย
ของกูเอามาของกูอยู่ไหน มึงไม่ต้องเต้นเอาของกูมา
ไม่จำเป็นนะ มาครับ ซื้อนั่นมา
เอากาย
เพื่อนผมช่วยแล้ว อุ้ยอุ้ย ผมยิงค้อน ค้อนทำอะไรได้
มันอีเวนต์ดาวตกกันเหรอ
เนี่ยเพชร
โอ้อันนั้นแรงที่สุดในเกมแล้ว
หรอ damage เท่าไหร่
อีเวนต์สองพันห้า
เอาลองตียิง โอ้ยเพชรคุดกูขอช่วยเพชร
ไม่อะมึงลื่นด้วยกายถ้ามึงเป็นคนช่วยมึงไม่มีรองเท้าสกี
มาครับ มาน้องชายขึ้นมาน้องชาย อ้าว โอเคครับผมช่วยได้แล้วครับ เปิดเลยครับเปิด ฟืบ อุ้ย อุ้ยอะไรก็ไม่รู้กากเหลือเกิน มาครับ ไปครับผมซิ่ง ผมซิ่งวิ่งเข้าป่าครับ โอ้ยผมติด
กายกูเจอเอกะไอ้น้ำแผลวะเอวะ
ไหนวะ เดี๋ยวกูช่วยเพชร
กูเองไม่ได้ถึงมือมึง
กูช่วยเอง มาครับ ช่วยฮึบ เคครับช่วยได้แล้วครับ เราจะซ่ากับไอ้นี่ผมนะผมมีของที่ แรงที่สุดนะครับนี่ โอ้ยโอ้ยผมติด
กูโอ้
มาครับ เปิดได้อะไรโอ้โหย ผมไม่เข้าใจทำไมมันต้องกระจาย
มึงไม่ต้องเก็บกายมึงปล่อยแล้วมันเก็บให้เอง
หรอ
อืม
ว้า โอ้ยทุกคน โอ้โห โอ้โห
นี่กูมีสามสิบแคนดี้แล้ว
อีกอันเดียวผมจะมีสามสิบวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งไปเอา โอเค โอ้โห ผมก็จะผมจะตายกับวันนี้เลยครับทุกคนครับ ไปครับซิ่งครับซิ่ง อืม อืมเอา เจ้าเวรเจ้ากรรมติดอีกโอ้โหไปครับปล่อยไว้นั่นแหละครับทุกคนครับ โอ้โหกวางตาแดงอยู่ข้างหลังนี่ครับโอ้โหดีจริงๆครับทุกคนครับ
ตาแดงเหรอ
มันไม่ใช่ตาแดงทุกคนแต่เลือดผมอะครับแดงครับ เลือดผมเนี่ยแดงครับ
มันไม่มีไฟฉายดิ
ผมตายครับโอ้โห โอ้ทุกคนผมตายอีกแล้ว
รออยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวกูไปช่วยตอนนี้เลย
อือ อือ มาครับกวางมาอีกตัว เพื่อนผมจะไหวหรือเปล่าจังหวะนี้ ชี้ชะตาครับ โอเคผมจะจำรอยเท้าไว้นะครับ ผมเกิดปั๊บผมวิ่งไปเอาของผมมาเลย อ่ะผมซิ่งผมซิ่ง ผมซิ่งอยู่นิ่งไม่ได้ครับทุกคนมา โคตรซิ่งโคตรสร้างโคตรแซดครับ มาดี งำเนื้ออร่อยจังเลย วันพรุ่งนี้ก็จะปิดคลิปได้แล้วนะทุกคน
เราเจอถ้ำค้างคาว
อืมไปแล้วลงไปแล้วนะ อือหือ มาครับได้เวลาฟาร์มของ ช่างกายแล้วครับผม <laughs> ตัดไอ้นี่มันตกมาตายได้เลยทุกคน ตัดไม้นะครับ ตัดรัวๆตัดรัวๆ คือ โอ้ทุกคน มาครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคครับ มาเลย ใส่ครับใส่เลย ฟึบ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  ไปตัดกันต่อ ฟึบ โอ้ โอเค ปึ๊บ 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 โอเคครับ ปึ๊บ ปึ๊บ มา โอเค เหมือนเลื่อยมันตัดเร็วขึ้นไหมครับทุกคน ผมว่าเหมือนเลื่อยมันตัดเร็วขึ้นเลยนะ
เราใช้ไปเป็นข้าวไม่ได้เป็นไม่
โอ้ยเหี้ย
กูไม่ได้หมู
เด็ก
ไม่ได้หมู
แน่พี่ชาย
ตายกูดูถังน้ำมันกูดิ เอ้ย
เดี๋ยว ตัดไม้ก่อนเลยครับ จะมุงจะมืดผมไม่สนใจครับ โอเคครับผมว่าผมต้องสนใจแล้วครับ อีกเก้าวิแปดวิ เดี๋ยวผมก็ตัดวันพรุ่งนี้ก็ได้ เอา เร็วๆครับด่วนๆ ด่วนๆด่วนๆ
ตายเลย
ผมเข้าบ้าน ผมต้องเข้าบ้านก่อน ผมต้องเข้าบ้านก่อน ไม่งั้นผมโดนโดนกวางสอยตูด เข้าบ้าน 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 โอเคครับ เข้าแล้วครับ เข้าแล้ว มา ได้เวลาปลูกต้นไม้แล้ว ปึ๊บ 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 โอเค เอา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  ห้าวนะ ห้าวนะพี่ ห้าวนะ ใจเย็น เราคุยกันได้ เราคุยกันได้ เอื้อ
ตายเพราะอะไร
ตายพวกโง่ ตายพวกโง่ ลืมดูเลือด โอ้ทุกคน ผมตายรัวๆเลยเนี่ย ผม ผมเล่นได้สองร้อยสิบเอ็ดวันได้ไง ผมตายรัวอย่างนี้ ผมไม่ไหว ผมถอดสายชาร์จเลยทุกคน <laughs> มัน แบตมันเป็นอะไรไม่รู้ โอเคครับ เพื่อนผมชูผม ยึบ โอเคมาทุกคน
มันจะเป็นหรือเปล่า
มา
ไม่ใช่โอ้โอ้
ผมได้ปกแล้วนะครับทุกคนครับ
อันนี้ หาเรื่องหาเรื่อง
ฟึบ
หาเรื่อง
โอเคครับ ปกสวยงามครับ มา
หาหาเรื่องกูตายที่กู
อืม หิวข้าวทุกคน กินเลยครับ รออะไร
ตายกูคาบหม้อไว้
อืมโคตรอร่อยเลยครับทุกคนครับ นุ่มละลายในปากเลยครับ อืมไหนหม้ออยู่ไหนนะ
มึงอยากบุกถ้ำค้างคาวมึงก็ไปเถอะ
เดี๋ยว
โอเคไหม
หม้ออยู่นี่ โอเคทุกคน ได้เวลาของผมแล้วใช่ไหม ที่ผมจะโชว์ สามร้อย ไอ คิว นะครับ เป็น สามร้อย ไอ คิว สุดโหด ปึ๊บ นี่เลย ผมน่าจะทำถูกวิธีใช่ไหมครับทุกคน ถูกอยู่เลยครับ ปึ๊บ เนี่ย เป็นไงครับ สามร้อย ไอ คิว อืม ไม่อยากจะโม้ ไปครับ ตัดไม้กันต่อ ตัดไม้ ตัดไม้ อ้าว ทุกคนครับ สี่สิบสามวันแล้วนี่ นี่ครับ ถึงเวลาแล้วครับผม ที่ผมต้องปิดคลิปครับ มา ผมจะปิดคลิปบนต้นไม้ สวัสดีครับสบรู ขอเหยียบหน้าหน่อยนะ ใช่ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ผมทำภารกิจสำเร็จแล้วครับ บาย